สบายดีสวัสดีพ่อ,อกแกม่พี่น้องที่ที่เขาหักแห่เบิษชูคุชุคนเบุษทุกหมอกทุกบอลพี่น้องเลยเนาะเมื่อนี้กะมายินดีละกะมาแสดงความดีใจนำทางป้าแถวเพิ่นพี่น้องเลยที่เพิ่นมีจะขึ้นบ้านใหม่แล้วพี่น้องเยเนาะก็คือว่าบ้านมีเด็ดพรง่ายๆกะเดบดบต่อเติมบ้านเก่าอะไรพี่น้องเลยแต่ว่าเปลี่ยนหลังคาใหม่แล้วกะแอ็มผ้าใหม่พี่น้องเลยเนาะ โอเคพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดบ้านฮอดนั่นเพื่อนทางป่าเต่าเป็นที่เีมพ่อ,อผู้คนกันหลายหลายพี่น้องเลย<ม><น>บาไพากับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิง่งภาพบรรยากาศต,ตอนนี้ <SU cc ion> สดๆอยู่ที่โดยสบายดีเบาลิโดยสบายดีมาตรวจสอบเพื่อนประวัติตอนนี้ก็บ่างไพ่จะพาพ่อแม่พี่น้องไปหาเบิ่งนขับส o o พี่น้องเลยภาพบรรยากาศสดๆอยู่ที่บ้านหน้าเทิงเมืองไทรบุรีแขวงสวนนะเขตพี่น้องเนาะตอนนี้เนาะว้าาา สบายดีจัดใหญ่จัดตัวลีนี่ฮะผู้คนกวมาหลายเทนี่ฮะธรรมดาป้วยนี่ดยธรรมดาอ๋อทุกพี่น้องเลยเราคนในบ้านให้หละอันนี้หขนาดแมนคนบ้านนัเช่นครับพี่น้องมาแต่เมืองนอยู่ในเมืองโอ้๋อ้าอามาพี่น้องคนรู้จักอ้าวอามาเลยครับเราคนในบ้านนี้แมนคนในบ้านหลายเนาะมือนี่เนาะถือว่าหลายได้สําหรับมันตามที่ว่าข่อย เคยมาโดยเหดผักคอนผักายังครั้งนีเนาะแม่นี่ักคอนอีกโอ้เมือนี้เมือนเหล็กยออกบัดยังบัทันนอนพี่น้องเหรยังบัทันได้ฝันครับหรือว่าฝันก่อนละบ่ฝันแล้วฝันว่าทางไหนโซเด็จก็เล็กงูเลยฮะเล็กงูเล็กงูบ่ไหวคือกัดกับข่อยแทะข่อยฝันเมื่อคืนฝันว่างูไล่ไล่ั่บเอาชับวเอาวระเสริปุ๊บตัวอะไรก็ ไล่อยู à, đấy, ồng, b b ่ซั ở ่นงูน่ะแม่นหาจักมันสิออกชื่อเบิ่งเก่าบ่หรือว่าจังได๋พี่น้องเอ้ยเนาะเล็กไยได้มื้อนี่แม่นบ่แม่นเลยบ่ว่าตสิออกตัวเก่าเนาะเลยมันก็ว่าบ่ได้เนาะบ่ได้แหละลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยลองชื่อเบิ่งตามความฝันเด้อพ่อแม่พี่น้องบางเทื่ออาจจะออกตัวเก่าก็ได้เด้พี่น้องเนาะเพราะว่าเล็ลาวนี่ก็ยังออกกระปูรอบซอนก็ยังมีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แขกคนผู้คนหยาดน้องมาโฮมหลายแล้วพี่น้องไปตราเพิ่งเห็ดน,น้อยธรรมาดาด้วยนี่ตามที่ขอยมาว่านี่เล่นหลายเนาะมาขึ้นเรือนหลายๆบอลกับขึ้นบาวบอนเมื่อไหนก็นยังไม่หลายใช่น,าาานี้บุก้าเข้ามาหนิบ่เป็น,นังไรอีกวะบุก้า,กาข้ามาคนหลายนะโอ้ เพื่อนปาวอนกะคือแอมแอมทะลุมบ้านนี่เป็นปาวอนนะคากาลีบัน,นเนาะเพห็นปาวอนกับแอมทะลุมนำพี่น้องเลยเพื่อนเห็นปาวอนเพื่อนขืนยากลงยากบ่เพื่อนจึงแอมทะลุมนบ้บนได้เขามาหลายมือพี่น้องเลยโดนพอสมควรบ้านนี่ทางบ้านปาวอนนี่กะ

ไว้ับหนึ่งพอดีแต่ว่าตัวตัวนั้นเขาก็ต้องไม่แต่ร่นบ่พอตัวนั้นพ่อเหมือนบอกนี่เด้เบื้องนี่เด้ตัวตัวทั้งเครื่องยังอยู่นี่้บพเทังหนอ๋อันจริงๆกับพอยู่สองทัแผ่นนะมันหนกหลายพัทับซะสองตามข้านเขาบุกไนด้ขเส็่ับหนึ่งับหนึ่งับอสองสามแผ่นอันนี้ เท็ดเฮือนนั่นท้าลุมมีเนาะนีะพออยู่ทางมีเนาะหรือพ่อตัวนั้นตัวนั้นตันั้นอ๋กับไหลัเทิงนี้อ่าตเชื่อมัดติตัวนี้เพราะว่าตัวนั้นมันกรเทือนมัน่เดกับเส้นเะยนะอ๋อเฮ้ยมันว่าตัวนี้มาใชตัวนี้มันแล้วตัวนี้ออจะเลเอ้ยใช้แบปะวอนทุกได้ยินเสียงมือนี้เนาะเ่างหลังต่อแต่เก่าขึ้นมาคือห้องใช่ ปอสก็มานั่งอยู่พี่ปอดนี่พี่แม่ติดจุโอเครู้ว่าไปเงี้นี่ต้องแปลงขึนเอาสบายดีได้ป้าเด้อน่งคอยเบิงเงื่องามอยู่เนาะสบายดีปอสดดวยบ่ได้มาแต่เิงก็ะเป๊ะูแปรตาเพิ่นเช็ดเล่าเข่าปอหนิได้ป่ะอย่างไรหนิเพิ่นเช็ดห้องนอนนะเจ้า เห็นว right. no no ่าข right. okay. ึ้นยางลงยางเลยสิเห็ดของนอนให้อยู่ลุ่มบ้านนี่นะเอาแล้วพี่น้องเลยบางกอกพยายามาโดนเติมคิดว่าเพิ่นสิเห็ดเล่าเข่าอยู่กองตารางมาสันแล้วว่าเห็ดบนนอนถ่ายทางอันปาวันไปจะได้ลูกยางได้หรือเ่าด้วว่าจะได้ปาวันก็การนั่งสมอบได้ค่ะบการนั่งสมอบได้้วแลทานไปอันยางแลมียางครับยางบ่ทันยางเนาะ คากะลีบบนี in yeah. ้ฮะดยอาโตได้ทางอันของนอนอยู่เทิงของนอนอยู่รุมกับมี่แบบนี้การว่าโบยากข้นก็นนอนอยู่ลุมก็ได้เนาะโดยเพาะเมื่อนี่มาห่วงงานอันขึ้นเฮือนบ้านเป้าอะป้าแต่คนหลายหลายเฮาจนโอ้เฮาจนมาอย่าว่าเอ้าคนเห็ด คือนเทือนคือว่าเห็ดใหญ่เห็ดอันนั้นแท้คนหลายเฮาแบกหูแบกตาได้แล้วหลุดลายบอลลายพี่น้องพ่มกันไปปะาออดไปพ่อมกันเป็นยังไงมาขึ้นเฮือนปลาแตวบ่เจ้ากับดีว่าจั่างไรมาขึ้นเฮือนปลาเตวคือกันพี่น้องกอนเห็ดใหญ่เนาะ คนครอบครัวมันแบบชม manager, บุญบ่ครอบครัวชมบุญบ่ครอบครัวมันต้องต้องเห็ุนี้เหตุไงเด้อเนาะเพราะว่ามีหมูมีครูหลายเนาะเพิ่นน่ะคือเป็นคนเดียวคนผู้เดียวบุญแล้วบ่ญละขึ้นนอนเนาะนอนผ่นบ่คืนนี่บุญผ่านบ่ได้ฝันหยังนอนหลับบ่ได้ฝันหยัง กันว่าฟัน <aroma> ต <product>. ัวเด็ดตัวตรงๆเพื่อว่ารวยรวยทั้งรักมันหาเงินทุกมือนี่มันหาแบบนี้บ่ท่านแหลมมันอยากรวยทั้งรลักนอปาบอนปาบอนบริสุทธิ์บ่บ่ได้ฝัน์ยังพี่น้องเลยมีแต่ทางอันมาโต่นแหละว่าฝันยังบ่ทันนอนยังบ่ทันนอนฝันแล้วว่าสั่น บาดแล้วบาดแล้วม <c ười> ันกับบอทันแล้วนะนะมันออกก่อนอลไรจังบอกก็กับบถือแล้วเนาะมื่อนี้หลายคนไหนพี่น้องไอ้รอรุ่นมื่อนี้บอกดูมืออื่นมื่อนี้วันที่ยังจ้ะมื่อนี้เราว่าวันที่หนึ่ง มื่อนี้ไหนวันที่หนึ่งวันนี้สามเอ็ดแมนวันนี้วันที่สามจีเอสมกราเมื่อนี้วันที่หนึ่งหนึ่งกุ้งาเมื่อนี้นะเลขออกป้องอดเมื่อนี้เลขไทยบ่นได้ฟันดีสังขากาลีแบบนี้พี่น้องเลยเพิ่นเห็ดบอ่นนอนบ่น อีกบอลหนึ่งห้ทางอันปาบอลพี่น้องไอเห็นทางปาบอลเพิ่นขึ้นเพิ่นเทิงกะลำบากทางปอลุงคำดีเพิ่นยอ่อขึ้นยอ่อลงจมขึ้นจมลงย่านหลายเถื่อหลายที่ย่านว่าพาทางปาบอลตัวเพื่อนเพิ่นก็เลยเอ็ยดทางของหายู่ทั้งลุ่มพี่น้องเนะะากระกขักอลีพี่น,ออน,น้นองไอ้บ้านเนี่ยเขามาโดนเติบขักขักพี่น้องเลย เอาเลยสบายดีป่าพี่ยังดีสบายดีอของฝากยังอันนี้ฮะแชกก่อนกับของฝากมาคุณพ่อป่าสามเมื่อกี้มันพูดสว่างแค่ฝากมาเลยะแค่<ห>ฝากมานี่เ<ห>จ้าไปเหึงไหมแม่พูดสว่างนี่แต่ว่านี่แล้วว่าน,นี่คือว่าอยู่รุ่นกันอยู่เ<บอ>งินง,งอแงจัดแน่นอนนี่ฮะป้าตัวพี่น้องอยู่ดีๆกับมีผัวอบุญมาฝากมาให้นี่บุญมาฝากเนาะแม่นอาบุญอาบุญมาฝากพี่น้องไอ้บุญพ่อป้า Thuốc cái bò. mì bò? Mì khỏi gặp bà trôi Nè Ăn ăn khói hả nè? Khói A lè Thì nông thò bà vi ăn là cả như lè thầy ấy Bà không hay Để cả bà trôi Thì nó bà này, À nè anh trai khỏi bà, bà trôi bà trôi bò đi nè Cháu bà trôi là Cháu ừ. à, trôi con đứa ừ. à, ông, Cái ừ. à, sụt kháng nè nó nè อาไปน้งไปก่อนจะเอานี่ไปหายบาดเจ็บกลับไปเบิ้งทางอันทางมอสูตรทางนี้ก่อนพี่น้องเลยปลาตุ๊เผื่อเห็ดใหญ่อะไรป้าตุ๊กจะกันจัะรองเท้าใส่รองเท้ายาวป่ะเนี่ยสีบุป่นกันบ่อนี่ย

Saya มะ kalah กูเออได้ jadi main โทรลณี Manur lakuman kata banyak kasulah sulin impum nyomala satu nak kata rumah kala udah masuk udah menyuk udah mandi udah mana pih udah masih pilah kita sokong tenyang pemak nawakatku om kan yusalon hati jatjata lekang kasi mahasai udah sangat baik besok kita yuk menwandi menwandi hati pih amudasok ออกอันนี้มันตกไม่จันทร์อันนี้มันขันไม่แก้วเขาคุณไปแค่แล้วถึงไหนแต่ฟ้าควันอยู่สนนอนและสายได้มีฉันฝ่ายถูกเกนเว้นใครกอยปัดซอยและสังวานหาอะไรเหลยหลักมีหลายหลักอาหารเต็มฟ้าควันในฟ้าตุ่มและทางกายผิดปกต้องใส่ฟ้าควันก็สื่อตวนจนลัวเก็บเขามากินเขานั่นป้า มากินปลานในถยัยมากินกล้วยอ้อยสิมชากนหวานเอ้มา้านเลยปลาสดมีทไส,ส,สุีมีปาันก็ตืิญชวนกันเือเก็บเขามากินเขาในป่ามากินปานในถว่วมีทางงากล้วยอ้อยหวานข้าวเค็มคื่นจับปลาผดทองทุกสิ่ทุกอัน้นเต้มปลาป้านอนมาตย้งไว้ขอเชิญความเก่นไดคเข้ามาเสวยวามาเยืมความเดือเมือนี้เป็นวันดีวันดีสบ มาสมอมามาเยอะกว่าเลยว่าใ้ยงเปิอยอัไหมาโชโกตมาดีิีโกตมานาทีโุตมาสิพิ้านทินทาพร้อมแต่ยางคงขั้งนวาขัดขู่พร้อมกันอยู่สลอน หาที่จอดจันทร์ลือลิกัาาศถึกมหาไซบุรพหันไปเป็นโศกชุกขยบเป็นวันดีเป็นวันใสยาดีีอมุตตะโศกถกปนี้มันตกไม่จันทร์คันไม่นี้มันคันไม่แก้วเอาแก่ปุ่นแป้งแล้วจึงแม่แท่งพ้าวหนอยู่สลอนและใส่ลายมีทางไปผู้แคนเว่นใจก่อยปากซอยและสังวันอาหารายเลือหลากสัพะพอพมอทุกสิ่งทุกอันมีทั้งผู้ฟันและมาทีบ เราเจีงหยิบเราได้มาเราหอมหองเอาเราของแก้วใส่ผ้าขวานหมวนกันว่ามนต์เ้าเขาตุ่มกล้วยไปชสีแตงบ่ลาบวนแล้วจึงย่อผ้าขวานนำมาตั้งหองคุณพี่น้องมูงสงสาทั้างตาในเลยชาแก้พพอแม่พ่อชาวบา่าวลงห้ามบาตัตรในเลยงามยามดีเลิศแล้วขอเชาแก้วจึงไปลาธนาอาจารย์ผู้สลัดมานางาจคุณขวานคุณขวานขึ้นเสมอจอมภาษาคุณขวานขึ้นเสมอธาดผู้หลวง อนขั้นคืนชะมือผู้ปัจจุบันขืนชะมือถาดอินแขวนแสนพันปีอย่าได้ใส่เมื่อหนาหาพันปีอย่าได้ใส่เมื่อหลังีิโล่ีิหลังให้เจ้ามันแกนให้เจ้ามันแผ่นแผ่นดีแรงให้เจ้าแขงแผ่นแผ่นดีลาดให้เจ้ามันแป้นเท่าบาดเจ้าสุเมนยำเลิเป็นอันกว้างอย่าไดขู่ใดหวงอยู่สวัสดิ์ีหลายพันปีอย่าได้ถอยเท่าทุกค์ันเศร้าให้เจ้าอยู่สบายบาน ยาละกันยงนยาวนิงนัเบอสิงนาสงไขว่ามาเยอะฝานเดิมบ้านนี้ผู้ฆ่าทั้งหลายทั้งอาญาจะไมารักษการเจ้าแก่พ่อแม่พ่อสาวว่าลงห้ามบัดนี้ได้เลือกน้ำยาดีเลิศแล้วขอเจ้าแก่จึงไปลาตนาอาจารย์ผู้สลัดมานั่งอัดบ้านนี้ผู้ฆ่าทั้งหลายทั้งอาญาเจะไม่รักษาการเจ้าแก่พ่อแม่พ่อผู้มูยิงใาย หลายคนว่าขับข <chairs, S 3> <llo Baz. S 1> ังซาฟาร์ฟอมผู้มูนาลีฟอมกันมาบาสีไอแก่ทันเจ้าภาพพร้อมด้วยเหยื่อจานนาีผลมาชุมเชียนสุขัยสุขสุขการไอทนายโลกคาพวยไฟพญาทางบัดต่จังไรทางวัดไออันนายยิงจนสุขีนวลกายสัปปะอันตรายจงโซหายมีนาขอพัดเขาในเนื้อจงนี้ไกลสัพเนียจังไรจงปลาใสบททางเบิรอดทุกอย่างอันเปิดขึ้นมาในกำเนิดเกิดในศิล a h k a งไก่ ภายในและภายนอกของข้างสารพัดางกายกอให้หายไปนาปีเก่าเอไม่นี้กอให้สันใดเล่นยดชักศีกอให้สันนางมีสูงสุดกระดาษถีออำนาจความสุกับจักรวาลผู้เก็บมารจะได้มาบางเบียดอย่าได้มีผูกปิดเกียรตเสียนินทากอให้มีปัญาปัญญาเสียวสลัดโง่งอัดโดยพนากษะสินข่อจะได้เกมนกินจะได้หูยามทันอยู่ก็อให้มีไส้ยามทันไปก็อให้มีโชคยงมาอยู่ทึ้งอาน อ๋อย่าได้มาผ่านมาอย่าได้มาต้องปรจกั์ของย่าได้มีไอ้มีหลักจะมีแสงเสงดีโดยลดแสงลุงโลตุงกาเมือน้ผาาบนจะขีเมฆูตอนนั้นอาโซมาดังพ่าจันท็นตีมาคำย่าได้ตกกัน้อยจสอยเล็ดเ็เมือนแก้วมันนีดงดินสอยสุดแสงลุงโลตโลกาเมือนพงผาผาหนงใส่ชอง แล้วมุกทรงใส่แสงเป็นกองแพงอันร่ำลึกหลงจุดแก่เจ้าเฮินเจ้าชานเจ้าบาดเจ้าชองเจ้าชะตาขอให้ตกลงมาคุณทำยาขาดเป็นน้ำขุดยาทำแผ่นธรณีอินทิปียาได้บุกุกทิปียาได้ลงยาได้บุกเป็นหาดยาได้คัดเป็นวังสับปะรำเป็นติ้เก่าโลกก็เต้าตลอดการดุการก็อารเชิญจะต้อธรรมวากันติ อายุวนาสุขภาลลาอโลขยาภาวะตนหาปฏิภานาภาวะตนหกอาทิปใยภาวะตนเจตตุกเด็ดลงมาสานั่งกันชาสันดานแห่งชัตจะพาความบริสุทธิ์ตัวขันสารลังมีทุกีทุกเดือนโลกกับที่ดาวเท่าจากตัวเท่าขอสุภเดชขอคาเทิน ปานี้ข้าจะได้หองเดียกเอาควันว,าาวน่ามาเยื่อคันเอ้ยให้จะามานำทางคนทองมานำฟองคนเดียวนำเพียงเอื้อให้เจ้าอยางนำเพียงฟังให้เจ้าดอยน้ำเพียงขอหอยให้เจ้าเพ็นงทำนำข้ามาไวไรเจ้าจะได้ดูซ้ายงานจากเจ้ามาว่ามายื้อคันเอ้ยมากินข้าวจุ่มและของหวานมากินน้ำตาลและน้ำอ้อยมากินต้วยกตัวอีิน้อยทิ่เจ่ามีชีวมตทั้ง,ทงบุนี้และเมียมา มีหลายล้าอาหารเต็มพาคพานเลยนะทุกมีทั้งไก่ผูกอกต้องใก่ภาควันมาเต็มพาคพานอามาจังไรก็รึะเวันเกิดไทยก็มาสวยว่ามาเยอะกันเลยวันจะมาหอดังเราเจ้ะจะนั่งสงวนจะหอบต้นดงเจ้ะจะนั่งชา วันจะมอดปาวเจาจะนังสองแหงวันจะมอดปะแเจ้าจะนางีฝันจะมอดปานีอย่ี้อยู่แค่ทางันจะมอดปัยังเจ้จะนั่งไห้วันจะมอดยังให้เจ้าไม่สุดยาวฝันจะหอดเดือหน้าจะได้เวทีเตาวันจะมอดนำมอย่าไปทอดัวนอนมาค้อนจะจะตัดมาอยู่บ้านควจนนี้ทางเพื่อนมุงคุณหลังใหญ่ถ้าพื้นไม้มันฟาฟามีทางเปล่าฟ้าพนา งมัม้นการกันงูขุงลงตาเลยพ่อแม่มานั่งถ่าไฟฮับประพันว่ามายื้อฝันเลยมาเขาขิงเจ้ายาได้เม็นสาบมาเขาข่าบเจ้ายาได้เป็นข่าวยิงเขาพีให้เจ้าหา้าเขียวมาพีให้เจ้าไผให้เจ้าพื้นมาได้สองเป่าขอเพืนควันเกล็ดเจ้าให้มาเขาสู่เพงในทอน ยัตตโลธรรมวันตีอายุอโนสุขังภะลังสารืออผู้้แแขงใท่่่ามกนนีเเจลสิะค นักมูเตสักพะวาวตัวระหุตุสมัจเจตเตสักนักมูเสักพะขาตัราหุตุสัจสันักมูเตสักพะขาวตัวราหุตสัตสักนักมูเสักพะขาวตัวราหุตุสัจเจสันักมูเตสัสสะขาวตัวราหุตุสมัจเจตสักนักมูเตสักพะขาวัวราหุตุสมัจเจตเตสักนัมูักพะขาวตัวราหุตุสมัจเจตเตสักนักมูเตักพะขาวัวราหุตุสมัจเจตเตสักนักมูเตสักพะาวตัวราหุตุสมัจเจเป็ักนักมูเตสักพะขาวตัวราหุตุสมัจจะเตสักนักมูเตส พุิิ์้นลาบลาภเถ่ากหายผุ้สิิ์หลเข้าองคุกโอคันกหายับปะไฟระงับชาปะเกาะระงับชาปะเพระงับสวาหายบอมุทั้งองปัตมังอุงปาจังคังอุตังกรนิมเป็นนามศักด์สิทธิ์พุทธิิย์เพิ่ประตูสนิทแม่ตูยังเกาะม่ตูแยวกเกามีอายุยืดากันเ่ามีลูกเต่า,นนนนา,านนลนเต็พท,ทีเป็นส